สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน channel ธีมชุดเจ้าบ่าวเจ้าสาวก็มานะครับ โอ้บอกเลยว่า งานนี้มีปั่นนะไม่ได้ขายน้ำปั่น แต่ปั่นแหลกเลยนะ ปั่นบทไม่มี ให้เหลือชิ้นสักซากหนึ่งนะครับ คือแบบ เป๊ะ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 เลยนะฮะโอ้โหบิ๊กเขาไม่เคยพลาดเรื่องแบบนี้เนาะเขาก็จะเก่งในเรื่องของการก๊อปปี้แล้วก็เก่งในเรื่องของการ เขาเรียกว่าอะไรอะมุมมองในการมองคนนะวิสัยทัศน์ก็จะรู้เลยว่า มาสไตล์แบบนี้คืออะไรทำไปเพื่ออะไร ประชดประชันยังไงเอ่ยอะไรก่อนยังไงซึ่งเราไม่สามารถที่จะไปรับรู้ความต้องการของใครได้นะในเมื่อเราเป็นศิลปินเนี่ยหน้าที่ของเราเนี่ยจงจำไว้เลยนะครับว่า หน้าที่ของศิลปินไม่มีสิทธิ์ไปแซะหรือไปทำร้ายจิตใจใครแต่หน้าที่ของเรานะครับ หนึ่งเลย ความยิ่งใหญ่อลังการ 2. การเป็นตัวของตัวเอง 3. ผู้คนรักบิ๊กฟินแลนด์ฉะนั้นการตอบสนองคือตอบโจทย์ที่สุด การตอบสนองคืออะไร ก็คือสิ่งที่เราอยากจะให้ ในสิ่งที่เราไม่เคยให้ นะครับขอบคุณแทนน้ำใจ หรือจะ จดจำสิ่งดีๆไว้ให้กับตัวเองเพราะมีคนรักตัวเองเยอะ ไม่จำเป็นต้องลงไปแลก อะไรกับใครแพรวกับซันเนี่ยเขาอยู่ในจุดของเขาที่มีความสุขแล้วต่อให้เขาอยู่ต่ำหรืออยู่สูง หรือจะต่ำกว่าบิ๊กฟินแลนด์นะครับ คำว่าค่าของคนเนี่ย มันก็ยังคงมีประโยชน์กับตัวเองเหมือนเดิม ไม่มีใครมีค่าเยอะกว่า น้อยกว่าหรือ ตัวเราเองเรารู้สึกว่าเราสูงกว่า เราทำอะไรก็ได้ FC เราเยอะไม่ใช่นะครับ น้องบิ๊กเนี่ย26ใช่ไหมฮะ26นะครับ คือช่วงเนี้ยเป็นช่วงที่ แอดดิวกำลังฝึกงานนะกำลังทำงานกำลัง ฝึกซ้อมงานต่างๆไม่ว่าจะเป็นโครงการบ้านของคุณอานะฮะก็ฝึกหลายอย่างนะครับเป็นเซลล์เป็นทุกอย่างไปหมดแล้วนะฮะ ตอนนี้ก็คือแบบนอนกินค่าเช่านะแล้วก็ ที่ตลาดของ คุณนายแม่นะฮะ นะครับที่ตลาดเปิดตลาดไว้นะครับไม่ขอบอกชื่อ โอเคนะครับก็คือ มีความรู้สึกว่า ทุกสิ่งทุกอย่าง คำว่าคนเนี่ยมันเท่ากัน นะครับ คำว่าคนเท่ากันแต่ว่าความรู้สึก การนึกคิดการปล่อยวางไม่เหมือนกัน คนเกิดมาแล้วมีครบ32นะครับไม่ได้ด้อยค่าไปกว่าใครฉะนั้นเนี่ยการที่จะว่าฝั่งใดฝั่งหนึ่งหรือจะกล่าวถึงใครเนี่ย สติต้องมาก่อน นะครับเพราะว่าค่าของคนเท่ากัน นะมีความเท่ากันแต่ว่าการประพฤติตัวจะเป็นยังไงก็เรื่องของเขา สมมติว่าแพรวพราวเนี่ยกำลังจะแต่งงานกับซันนะครับไปลองชุดสวยๆ ฝั่งทางบิ๊กบ้างล่ะบิ๊กแต่งตัวเป็น เจ้าบ่าวทักซิโดเจ้าบ่าวผูกเนคไทหล่อๆนะครับแล้วก็มีเจ้าสาวล้อมรอบ ซึ่งมันก็ ถ้าไม่เรียกว่าปั่น จะเรียกว่าอะไรถามหน่อย เนี่ยมันมีสองแบบให้เราคิดอะ ถ้าไม่เรียกว่าปั่น จะให้เรียกอะไร ฮะ เราต้องเข้าใจเนาะเข้าใจว่า เดี๋ยวนี้ FC เขาก็ดิ้นอะไม่จบสักทีหนึ่ง ด่าหาว่าแซะไม่จบนะ บิ๊กไปสอนการแต่งตัวบักหลานแน่ <laughs> มีคนบอก <laughs> มีคนบอกว่าให้ไปสอนการแต่งตัวน้องซันนะครับเขาจะเข้ากันได้หรือวะถามจริง เอาดีๆเอาพูดตรงๆนะถ้าเกิดว่าซัน วงศธร กับบิ๊กทิติวุฒิเนี่ย เขาคุยกันรู้เรื่องภาษาเดียวกันเขายอมรับ นะเขาชนแก้วนะแล้วก็เขาเปิดใจคุยกัน รับรองครับ มันมีแต่ดีกับดีไม่มีเสียแน่นอน เหมือนจับมือกันเพื่อยุติ ความสัมพันธ์อันเลวร้ายของอดีตแฟนเก่า เพราะเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับน้องซัน บิ๊กก็ต้องแยกแยะให้ออกนะครับว่าน้องซันเขาไม่ได้เกี่ยวอะไรเลยแต่เขามาอยู่กับแพรวพราวเนี่ยเขามาอยู่ด้วยกันในฐานะแฟน สามีภรรยาผัวเมียก็ว่ากันไปตามแต่นะ เขาก็ต้อง ปกป้องเมียเป็นธรรมดาปะ ก็เหมือนตอนบิ๊กอยู่กับแพรวพราวอ่ะบิ๊กก็ปกป้องภรรยา ฉะนั้นซันกับบิ๊กเผลอๆนิสัยคล้ายๆกันอะนะ เผลอๆนิสัยคล้ายๆกันเพียงแต่ว่าการเติบโต บิ๊กเขาจะไวกว่า ด้วยความที่ว่าพื้นฐานหรือฐานรากของเขาอ่ะมีเงินอยู่แล้ว ร่ำรวยอยู่แล้วแต่อาจจะไม่ได้รวยขนาดนี้แต่เมื่อก่อนก็ถือว่ามีเงินนะครับมาสู้กันแล้วก็มา ฝ่าฟันอุปสรรคไปด้วยกัน เดินไปด้วยกันกว่าเขาจะผ่านมาถึงจุดนี้เนาะมีลูก2คน ฉะนั้นเนี่ยการพรากลูกแล้วก็การที่ไม่ได้เลี้ยงดูบุตรเนี่ยมันก็มีความเจ็บในความรู้สึกเขาเรียกว่าเจ็บใต้ความรู้สึกอย่าง แบบอย่างมากอะใช้คำว่าอย่างมากเลยแต่บิ๊กเป็นคนเก็บอาการทุกอย่าง เพื่อจะให้แพรวๆเนี่ย มีอิสระในการเป็นแม่เต็มตัว นะครับเขาก็เลยเฝ้าดูห่างๆเขาก็เลยดูนู่นดูนี่เขาถึงรู้ไงว่าทำอะไรกัน ไม่เกี่ยวกับสายส่งสายสื่อปัญญาอ่อนครับดูละครเยอะนะเขาแค่มีคนคอยติดตามมีคนคอยรายงาน นะครับแล้วสิ่งที่แพรวๆกำลังทำเนี่ยมันก็อยู่ในจุดที่ดีไม่ได้แย่เพราะเขาดูแลลูกดีมาก น้องนาริตะก็เก่งเห็นไหมทำเพลงให้น้องนาริตะเราคิดว่าน้องจะทำไม่ได้จะเป็นศิลปินไม่ได้เป็นไงครับเป็นศิลปินได้สบายมากๆเป็นศิลปินแล้วดีมากๆเห็นไหมครับ นะ แล้วก็ ในเรื่องของกระแสละกันมีคนบอกว่าอันใดมีกระแสเขาก็เอามาทำคอนเทนต์หมดนั่นแหละ ก็ดีสีสันครื้นเครงดีไม่เฉา ชอบ <laughs> บางคนบอกว่า ปั่นจัด ปั่นที่สุดปั่นเก่งปั่นจัด โอ้ยแม่แซมอย่าไปหยองอย่าไปหยองนะอย่าไปหยองนะ <laughs> นะครับดูหน้าแม่แซมโอ้โหนะครับ สูตรเจ้าบ่าว smart เหมือนนายธนาคารส่วนเจ้าสาวมีสองคนเปลือยกาย เจ้าสาวแต่งมีเสื้อยืดเจ้าบ่าวอยู่บ้านเอ๊ะเด้อยังไงปากเด้ออย่าให้ได้โต้ตอบโต้ การโต้ตอบอะเนาะ อย่าให้ได้โต้ตอบอันนี้อยู่ซื่อๆมานานแล้วนะคะเพิ่นคอนเทนต์ขายของซื่อเนาะ กรุณาช่วยพิมพ์ให้มันถูกต้องเลยไหมครับพิมพ์แบบถูกๆหน่อยเนาะอย่าพิมพ์ผิดเดี๋ยวจะอ่านผิดเหมือนกัน โอเคนะครับก็เป็นไอเดียนำเสนอ เลิศทันเหตุการณ์บ้านเมืองคิดไวทำไวชัดเจนไม่มีน้ำลาย อย่ามามาม่านะคนแต่งงานกันทุกวันจ้าแค่นับ1 2 3สินค้าหมดตะกร้าสุดยอดผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ <laughs> คนนี้เขาไว นะ ช่างมันเถอะนะบางคนก็บอกว่างานนี้มีคนตุย จะตุยหรือไม่ตุยมันก็เรื่องของเขาเพราะว่าถ้าพูดฝั่งของแพรวๆบ้างนะการที่เขาทำอะไรที่มันเป็น reality real time ของชีวิตของเขาเนี่ย คนอื่นอาจจะเอาไปล้อเล่นล้อเลียนนะครับแต่สิ่งที่แพรวๆได้ทำเนี่ยมันคือชีวิตของเขามันคือสิ่งที่เขาทำแล้วมันเห็นผลจริงๆนะครับคุณอาจจะได้ตะกร้าอาจจะได้สินค้า ที่ดีเพื่อแลกกับ เงินที่คุณได้รับจากสินค้านะครับ คุณก็เอาเงินตรงนั้นเนี่ยไปทำอะไรก็ได้ให้ชีวิตคุณดีขึ้น เราไม่ได้ว่าคุณนะแต่เราพยายามที่จะพูดไกล่เกลี่ยนะครับพูดให้น้องบิ๊กเนี่ยเข้าใจว่าบางครั้งเนี่ยสังคมนะครับตอนนี้26 27 28 29 34 32โอ้โห35ผ่านไปเนี่ยอุปสรรคแรงกว่านี้อีก ฉะนั้นเนี่ยถ้าจะมั่นหรือถ้าจะเลือกในความกล้าแสดงออกความมั่นใจ ก็ขอให้เดินทางให้ถูกนะครับก็มั่นใจต่อไปนะเพราะว่ามันจะได้เป็นโลโก้ติดตัวเราเป็น inspiration ในการสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนที่ไม่มีความกล้า จะทำให้คนอื่นมีความกล้ามากขึ้นกล้ากับมั่นใจ มันก็คล้ายๆกันเพียงแต่ว่าความมั่นใจเนี่ย มันจะ มีอิทธิพลมากกว่าความกล้า ความกล้าคือถ้าเกิดว่าคุณกล้าที่จะไปกระโดดบันจี้จัมป์ แต่คุณไม่ได้ safety อะไรเลยคุณไม่ได้แบบว่า มีความรอบคอบกับ การที่คุณต้องศึกษาในการที่จะกระโดด เพราะว่าก่อนจะกระโดดเนี่ยมันจะมีเจ้าหน้าที่คอยให้คำปรึกษาแล้วก็คุณต้องจดจำคุณต้องจำว่ากดตัวไหนทำยังไงอะไรอย่างนี้นะครับซึ่งมันยากมากกว่าการที่แอดพูดเพราะว่าการขึ้นไปในสถานที่จริงอ่ะบางคนอ่ะโอ้ยกล้าเล่นอยู่แล้วสบายมากๆเล่นได้สบายมากๆขึ้นไปเดี๋ยวก็เล่นได้เองแหละไม่กลัวไม่มีความกลัวกลัวทำไมไม่กลัวหรอกพอขึ้นไปเป็นไงครับขาสั่น ขาสั่นแล้วเยี่ยวแตก นะฮะ ขาสั่นแล้วเยี่ยวแตกด้วยนะคือกลัวจนเยี่ยวแตกแล้วก็ขาสั่น สั่นอะไรอ่ะ คือต้องกระโดดไงมันไม่ใช่แบบสไลเดอร์นะครับมันคือบันจี้จัมป์คือมันต้องขึ้นไปแล้วมันต้อง กระโดดลงมาแบบสดๆอ่ะ กระโดดลงมาโดยไม่รู้ว่ามีอะไรแบบ ปกป้องเราอยู่อ่ะมันไม่มีเลยมันมีแค่เชือกนะครับ เนี่ยคือสิ่งที่น่ากลัวที่สุด เพราะมันจะลงไปแบบวูบเดียว แล้วก็จดจำไปจนตายเพราะว่าการเล่นแบบนี้คือมันค่อนข้างที่จะ เฮ้ยตรวจก่อนนะเป็นโรคหัวใจหรือเปล่าเนี่ยคือเขาตรวจหมดครับก่อนเล่น แอดดิวก็พูดเหมือนแอดเคยเล่นเนาะไม่เคย ไม่เอา ความสูงพอรับได้ก็คือแค่สะพานกระจกเท่านั้นแหละนะครับแต่ถ้าให้ขึ้นไป เล่นบันจี้จัมป์กระโดดลงมาอันนี้ขอบายครับ เพราะว่ามันสูงเกินไปแล้วก็มันเสี่ยง แล้วถ้าเกิด เชือกมันหลุดล่ะ คุณก็เห็นไหมที่ว่ามีอยู่ช็อตเนี่ย นะครับที่แบบว่าคนแบบ ลงไป แบบบันจี้จัมป์อะลงไปปุ๊บหัวขาดปั๊บเลย จระเข้อ้าปากรับอยู่นะฮะ จระเข้อ้าปากงาบคอยพงาบพงาบคอยงาบหัวปรากฏว่าหัวขาด ใครรับผิดชอบครับ นะ หัวขาดครับ อ่ะข้ามมาฝั่งบิ๊กก่อนนะ เราก็เห็นแล้วล่ะนะครับ การก๊อปปี้การแต่งตัวเนี่ย มันช่างเป็นการปั่นที่ดีที่สุดนะ <laughs> นะก็อย่าไปแกล้งเขาเยอะบิ๊กเนาะบิ๊กอย่าไปทำอะไรเขาเยอะปล่อยๆไปบ้างนะครับ เข้าใจแหละว่าเป็นอารมณ์แบบยังรักอยู่อ่ะ ไม่ต้องปากแข็งหรอก ไม่ต้องปากแข็งครับ คุณรักเขาอยู่ บิ๊ก แต่เขามีแฟนใหม่แล้วเขามีชีวิตใหม่ที่ดีกว่าเดิม ที่ดีกว่าเดิม คุณปล่อยเขาไปเถอะ เดี๋ยวซันกับแพรวเนี่ยเขาจะรังสรรค์ ประโยชน์ในตัวของเขาเองนะครับ คุณไม่ต้องกลัว เพราะว่าบิ๊กกับซันเนี่ยก็โตมาพอๆกัน เขาเรียกว่าวัยสร้างตัว คุณไม่ต้องกลัวครับ เดี๋ยวซันก็สร้างตัวให้กับแพรวๆเองนะเขาดูแลแพรวๆได้ คุณก็แค่เป็นห่วงเป็นใยลูกนะบางครั้งร้องไห้ได้ ไปบ้านเพื่อนไปบ้านโน้ต ไปหาพี่โน้ตไปหา พี่บอยอะไรเงี้ยนะไปปลอบใจกัน นะครับ ไปปลอบใจกันไป เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไปพูดคุยหาที่ปรึกษา ดื่มกรุบกริบนะครับ ก็อาจจะทำให้ชีวิตดีขึ้น อาจจะทำให้ความรู้สึกของเราไม่แย่ลง นะ อ่ะโอเคนะครับก็เป็นสิ่งที่เรานำมาฝากกันเนาะเป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแล้วก็ฝั่งทางนู้นด้วยทางแพรวๆด้วยนะครับ วันนี้ขอแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ